อย่างที่ได้สัญญากันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสัปดาห์นี้ไอทีนใจป๋าจะแจกบัตรเรื่อง Divergent คนแยกโลก ภาพยนตร์ที่สร้างจากหนังสือที่ขายดีที่สุดในอเมริกา ซึ่งเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟหลายๆคนที่เคยได้อ่านเรื่องนี้นะครับ คงจะจำกันได้กับเรื่องราวของโลกในอนาคต เมื่อมนุษย์ถูกแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม เด็กๆที่อายุครบ 16 ปี จะต้องถูกทดสอบความถนัดและเลือกกลุ่มที่จะอยู่ ความสนุกของเรื่องนี้อยู่ตรงที่นางเอกสามารถเข้ากับกลุ่มต่างๆได้ถึง 3 กลุ่มทำให้เธอถูกเรียกว่า Divergent ซึ่งคนเหล่านี้แหละครับที่กลายมาเป็นความหวังเดียวของประชาชนทั้งโลกได้ฟังแค่นี้หลายๆคนที่ยังไม่เคยอ่านต้องอยากไปดูกันอย่างแน่นอน และไอทีนใจป๋าก็จัดบัตร VIP มาแจกให้ชมกันก่อนใครในรอบกาล่าวันพุธที่ 19 มีนาคมนี้ครับใครที่อยากไปดูอยากจะได้บัตรก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกับเราได้ที่ Facebook iTeen Club นะครับ เอาละครับหลังจากที่4หนุ่มของเราฝึกการเล่น flyboard กันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องทำภารกิจแอคท่าคู่กับน้องวีของเราแล้วล่ะครับ มาเริ่มกันที่หนุ่มตนแต่เลยดีกว่าครับ แม่ครั้งแรกก็พลาดไปซะแล้วครับสำหรับหนุ่มโตนจะทำสำเร็จไหมครับเนี่ย เรามาดูความพยายามของโตนแต่กันอีกครั้งนะครับ หนุ่มโตนแต่ทำสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ถึงคิวของหนุ่มพาร์ทกันบ้างแล้วล่ะครับ เหมือนจะไปได้สวยเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนุ่มพาร์ท อ้าวทำไมหน้าทิ่มลงไปซะอย่างนั้นล่ะครับหนุ่มพาร์ทเดี๋ยวเรามาดูความพยายามของหนุ่มพาร์ทกันอีกทีนะครับ หนุ่มพาร์ทก็ทำได้นะครับเราไปดูคนต่อไปกันเลย แล้วก็มาถึงตาของอลันกันบ้างแล้วนะครับ เอ้าทำไมสายเป็นงูอย่างนั้นล่ะครับอลัน ในที่สุดก็ทำสำเร็จจนได้นะครับอลัน แล้วก็มาถึงตาของหนุ่มแบงค์กันบ้างแล้วล่ะครับ โอ้โห หนุ่มแบงค์ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูความพยายามของหนุ่มแบงค์กันอีกรอบนะครับ แบงค์ก็ทำสำเร็จนะครับ สรุปภารกิจนี้ทำภารกิจสำเร็จหมดทั้ง4คน ก็ต้องยกให้ทั้ง4หนุ่มของเรา ชนะกันไปเลยครับ แล้วก็ได้เวลาที่น้องวีจะต้องเลือกหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์กันแล้วล่ะครับ
หนุ่มๆพิธีกรของรายการเรานะคะ พูดเก่งมาก ก็ขอเลือกอารันละกันนะคะ เพราะเขาก็ take care แล้วเขาก็ไม่ได้แบบเยอะแยะเหมือนคนอื่น ไม่รู้จะบอกไง <laughs> ดูเป็นคนนิ่งๆแต่ก็ดูแล ก็เลยรู้สึกว่าโอเค คุยด้วยคุยง่ายอย่างเงี้ยค่ะ ขอเลือกอารันค่ะ
และหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์นี้ก็คืออลันนั่นเองครับ และทางร้านสองฝั่งคลองก็ได้เตรียมเมนูสุดพิเศษไว้เป็นของรางวัลให้กับหนุ่มโดนใจและแขกรับเชิญของเรากันอีกด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นเมี่ยงกุ้งฝอย กุ้งแม่น้ำเผา ต้มยำหมูตุ๋นและปลาท่องโกะยัดไส้ทอดครับ และตอนนี้ก็ให้เวลาทั้งคู่ได้ทานอาหารสวีทหวานกับบรรยากาศดีๆกันไปก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่เวลา 9:15 ทางททบ 5 กับรายการไอทีนคลับนะครับ